มี อิหยังก็คลอโรฟิลล์หั้นนะแล้วมีสารเบต้าแคโรทีนเพิ่นว่าอืม ช่วยเรื่อง ของกระดูกช่วยเรื่องของเม็ดเลือดนำอืม อาหารที่เป็นสมุนไพรนี่แหละครับ อาหารที่เป็นแบบว่า เป็นผักเป็นอิหยังเนี่ยครับที่เป็นสมุนไพรเนี่ย ส่วนมากนะ มีแต่คุณค่าทางอาหารที่ดีนะครับเด้ออืม อืม น้ำปลาจังหวะความเผ็ดก็ได้จากบักพริกแล้วนะครับอืม นะครับ นอกจากความหวานความนัวก็สิได้จาก อ่า ปลาหมึกแห้งครับผมครับอืม นะครับ คุณน่ะเขียวๆเพิ่นเป็นเม็ดเจียวๆพุ่นเด้อืม งาม แซ่บ มีคุณค่าทางอาหารสูง ครับผม สวัสดีครับลุงต้าพาแซ่บพากินข้าวแซ่บครับผม มื้อนี้ลุงต้าชวนพี่ชวนน้องมากินแกงไข่ผำครับของดีมีประโยชน์เด้ครับโอ้คุณนะนะข้างๆเฮานี่มี แก้วครับผมครับ เนาะข้าวเหนียวครับผมแกงไข่ผำใส่ปลาหมึกแห้งนะครับผมเนาะนะ ก่อนกินนะครับเนาะ ค่ะตามเคยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามลุงต้านำแหน่เด้อครับเด้อ <laughs> มามากินนำกันครับผมแกงไข่ผำนี่โอ้เพิ่นก็อยู่น้ำสะอาดอยู่เด้ครับผมนะครับเอามาเฮาก็มาทำความสะอาดเนาะแล้วก็ อันทำความสะอาดน้ำนะครับแล้วก็มา ต้มอืม อืมบัว ครับ จำเนี่ยจำเนี่ย ข้าวเหนียวลงก็ จำขออนุญาตจำนะ ต้องมีน้ำพริกเผ็ดๆด้วยครับอืมคุณนะ อืม ต้มใส่ครับ แกงนะครับอันนี้ ปลาหมึกแห้งนะครับอืม บัว คักขนาดนี้ เพิ่นว่าโปรตีนสูงเด้ ไข่ผำเนี่ย มีโปรตีนสูงมีไฟเบอร์ช่วยเรื่องของการย่อย แล้วก็มี เขียวๆนี่เขาเอิ้นว่ามีเบต้าแคโรทีนอืม มี อิหยังก็คลอโรฟิลล์หั้นนะแล้วมีสารเบต้าแคโรทีนเพิ่นว่าอืม ช่วยเรื่อง ของกระดูกช่วยเรื่องของเม็ดเลือดนำอืม อาหารที่เป็นสมุนไพรนี่แหละครับอาหารที่เป็นแบบว่า เป็นผักเป็นอิหยังเนี่ยครับที่เป็นสมุนไพรเนี่ย ส่วนมากนะ มีแต่คุณค่าทางอาหารที่ดีนะครับเด้ออืม อืม เวลาเฮ็ดน่ะแป๊บเดียว แต่เวลาเตรียมเวลาล้างน่ะ อาจจะ ต้องการความสะอาดแล้วก็ยุ่งยากจักหน่อยตอนเตรียมทำความสะอาดเนาะอืม แต่ว่าตอนเฮ็ดเนี่ยแป๊บเดียวแล้วครับผมครับอืม เพราะว่าเพิ่น ยามแกงยามหยังเนาะก็ ใส่ อัน บักพริก ตะไคร้นะครับอืม ลงไป เสร็จแล้วต้องใส่ ปลาหมึกกับ อันหอมแดงลงไป ทีหลัง แล้วค่อยปรุงครับผมปรุงรสก็สิเป็นแบบว่า อัน น้ำปลาร้านัวครับน้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาแดกเรานี่ล่ะเนาะ น้ำปลาจักหน่อยความเผ็ดก็ได้จากบักพริกแล้วครับอืม นะครับ นอกนั้นความหวานความนัวก็สิได้จาก อ่า ปลาหมึกแห้งครับผมครับอืม นะครับ พู้นน่ะเขียวๆพู้นเป็นเม็ดเจียๆพู้นเดะอืม งาม แซ่บ มีคุณค่าทางอาหารสูง ครับผมอืม ไผอยากเบิ่งว่าเออเจาะลึกว่าอันไข่ผำนี่มีประโยชน์อิหยังแหน่จั่งซั้นลุงต้าเว้าบ่หมดจั่งซั้นเช็กในอินเทอร์เน็ตเช็กในอันนั้นได้เลยครับเด้ออืม อิหยังเกาะ ข้อมูล ทางด้านอาหารโภชนาการเด้อครับอืม โอ้ย ประโยชน์เพิ่นหลาย เพิ่นจนอันว่าเป็นอัน superfood อิหยังพู้นล่ะครับอืม superfood นี่ก็ ครับ เป็นสุดยอดของอาหารเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs> นะ หม้องหาซื้อหาหยังก็เช็กนำเน็ตได้เด้อครับ เพราะว่าห่าลางเทื่อเราเดินตลาดมันบ่พ้อเดะ อืม ยามอั่นเห็นอยู่ตลาดก็ฟ้าวซื้อมาโลดล่ะครับ อืม ส่วนวิธีเฮ็ด นะวิธีหยังนี่ก็ อ่าคอมเมนต์มาถามได้เด้อครับ ลุงต้าสิได้บอกช่องอีกช่องหนึ่งของเพิ่นไปอ่า ว่าเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะอีกช่องหนึ่งเดะ ตา กินแล้วก็เว้า สู่ฟังแล้วก็พาพี่น้องกินข้าวแซ่บจั่งซี้เด้อครับอ่า โอ๊ย ความแซ่บความนัว อยู่นำนี่เนาะเพิ่มเค็มกับเผ็ดเพิ่มในนี้ได้อีกโอ๊ย คักขนาดเด้พี่น้องเด้อว่า พู้นน่ะ แนวเขียวๆสองอย่างก็สิมักนะ ไข่ผำแหน่มักอีกอย่างหนึ่งก็คืออิหยังก็เทาจั่งซี้ครับ <laughs> มักเนาะความมักเนาะ <laughs> ปลาหมึกนี่บ่ได้เด้ ถ้าปลาหมึกดึงขึ้นมาแมงวันมาหลอดครับ <laughs> เพิ่นได้กินปลาหมึกเนาะเอาน้ำแห้งเฮ็ดสุกเนาะต้มเข้าไปก็ปลาหมึกนะ กับปลาหมึกแห้งนะ กินเพิ่นจะโอ้ไปไกลเลยอืม พริกนะใส่ผักอีตูเข้าไปนำ มันก็สิช่วยให้ แกงลาวของเรามันหอมขึ้นครับผักอีตูนี่ใส่ ใส่สุดท้ายหมู่แล้วครับเด้อผักอีตูนี่ เฮ้ย ก็คือใบแมงลักหั่นล่ะครับผมส่วนมากอันลุงตาสิเขียนว่าใบแมงลักเพราะว่าลางเทื่อ ผักอีตูเนี่ยห่าลางอันภาคอื่นๆเพิ่นบ่เข้าใจเด้อครับ เพราะประเทศไทยเรา บางที ภาษาในการเอิ้นมันบ่คือกันเดะอืม เบาเว้ย เมนูนี้เขาก็เอิ้นว่า แกงไข่ผำนะครับเนาะเออ ใส่ ปลาหมึกแห้ง อืม ปลาหมึกแห้งก็ต้องแช่น้ำ ให้นุ่ม อืม ผมหั่น ใส่ลงไปครับผมครับ อืม ข้าวเหนียวสามปั่นนี่ยังบ่เซาอยู่เลย <laughs> แซ่บครับ <laughs> โอ้ เปิดขึ้นมา พู้นน่ะ ไปถึงดอกถึงหยังของผักอีตู่นี่ อุ้ยพู้น หอมๆครับ อืม ยอดแล้วครับ <laughs> เอาครับผม นะครับ ก็ เมนูมื้อนี้นะครับ แกงไข่ผำใส่ ปลาหมึกแห้งนะครับเนาะนะครับ กะ อ้าว เอามาให้พี่ให้น้องได้รับชมครับผมลุงตาพาแซ่บพากินข้าวแซ่บสำหรับมื้อนี้ครับผมครับกะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับโอ้ยแซ่บขนาดอิ่มขนาดเผ็ดทึ่งแก้วทึ่งหยังพร้อมนะครับติดตามลุงตาน้ำแน่เด้อครับเด้อครับอ่ากะสำหรับมื้อนี้นะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้าว่าลุงตาจะเอาหยังพากินนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ